อุ้มแต่ละทีมือสั่น อุ้มแต่ละทีมือสั่น น้องฑิลาร์ ลูกสาว แอร์ ภัณฑิลา จำม้ามน่ารักน่าชัง เป็นคุณแม่มือใหม่สำหรับแอร์ ภัณฑิลาล่าสุด หลังจากทำหน้าที่คุณแม่ให้นมลูกมาระยะหนึ่งปรากฏผลออกมาว่าลูกสาวน้องฑิลาร์ตอนนี้คือจ้ำม่ำมากๆ โดยเธอได้โพสต์ว่าชื่อว่าความฝันของหลายแม่คือแต่งตัวคู่กับลูกสาวฮ่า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 ลำบากหน่อยนะลูก BUNNYTILA แต่ตอนนี้กว่าจะอุ้มถ่ายรูปคู่แต่ที่คือมือสั่น และ4 เดือน ยังขนาดนี้ต่อไปนี่แม่ ไม่อยากจะคิดจากนั้น ก็มีแฟนคลับของเธอมาคอมเมนต์บอกว่าลูกสาวน่ารักมากๆ ตัวโตมากบ้าง แต่หน้าหยิกแก้มมากๆ ส่วนคุณแม่ก็มือสั่น อุ้มลูกต่อไป หลังคลอดลูกหลายคนก็จะมีภาพถ่าย หลังคลอดคนบันเทิงหลายคนเมื่อคลอดลูกก็จะถ่ายรูปทันทีกับคุณพ่อและคุณลูกเป็นภาพครอบครัวภาพแรกที่ทำหลายคนน้ำตาไหล แต่สำหรับแอร์ ภัณฑิลาฟุกลิน ไม่มีค่ะโดยเธอเผยเหตุผลสุดพีคผ่านช่อง YouTube พอดีเล่าประสบการณ์คลอดลูกจนไม่มีภาพถ่ายภาพแรกสวยๆ โดยบอกว่าตนนั้นมีฤกษ์ลงมีดหมอให้ลองขยับขาก็ฮะทำไมขยับได้หมอบอกยาบล็อกอาจจะยังทำงานไม่ดีใกล้ถึงฤกษ์แล้ว หมอขออนุญาตดมยาเลยนะคะพีคมากฉัน ก็มองนาฬิกาให้มันถึงฤกษ์ฉันแล้ว หมอมาเลยค่ะสูบแรงมาก ทุกคนคะถ้ามีประสบการณ์จะเข้าห้องคลอดบอกหมอที่ห้องคลอดว่าเอาเข้าไปเร็วๆอย่ารีบ เพราะภาพที่ออกมาภาพครอบครัวภาพแรกของลูกมีพ่อแม่ลูกกอดภาพนั้นฉันไม่มีเพราะฉันนอนอยู่สามีอุ้มลูกยิ้มแต่แม่หลับถามว่าทำไมไม่มีภาพนี้ลงไอจีภาพแรกอ๋อเพราะกูหน้าเจ็บอยู่ค่ะหน้าฉันไม่ได้ฉันไม่มีภาพนั้นไอ้บอกว่าฉันพูดว่าเจ็บไม่รู้ว่าเจ็บหรือเบลอยา